สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้หน่วยวันเด็กวันครู สัปดาห์ที่ 30 ชั้นอนุบาล 2/1 กันนะคะ เด็กเป็นบุคคลที่สำคัญของประเทศชาติ ซึ่งจะเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต และมีส่วนในการพัฒนาประเทศต่อไปค่ะ โดยคุณครูมีหน้าที่คอยอบรมสั่งสอนชี้นำแนวทาง เพื่อส่งเสริมให้ลูกศิษย์ทุกคนได้เดินไปสู่ความสำเร็จนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สิ่งที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วยวันเด็กวันครูมีดังนี้ค่ะ 1. ความสำคัญของเด็ก 2. คำขวัญวันเด็กประจำปีพ.ศ. 2565 3. หน้าที่ของเด็กและกิจกรรมในวันเด็ก และ 4. ความสำคัญของครูและการปฏิบัติตนต่อครูค่ะ ความสำคัญของวันเด็ก เด็กเป็นบุคคลที่สำคัญของประเทศชาติ ซึ่งจะเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต และมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศของเราต่อไปค่ะ วันเด็กตรงกับวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมของทุกปีค่ะ ซึ่งปีนี้จะตรงกับวันเสาร์ที่ 8 เดือนมกราคม พ.ศ. 2565 คำขวัญวันเด็กประจำปีพุทธศักราช 2565 เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำขวัญวันเด็กประจำปีพุทธศักราช 2565 ซึ่งในปีนี้นะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้ให้คำขวัญไว้ว่า รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม เดี๋ยวเด็กๆลองมาพูดตามคุณครูอีกรอบนะคะคำขวัญวันเด็กปีพุทธศักราช 2565 รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ หน้าที่ของเด็กและกิจกรรมในวันเด็ก เด็กมีหน้าที่ดังนี้ ตั้งใจเรียนหนังสือ เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ เชื่อฟังผู้ใหญ่ พูดจาไพเราะอ่อนหวาน มีสัมมาคารวะ ช่วยเหลืองานคุณพ่อคุณแม่ ตามกำลังที่เด็กจะช่วยได้ และยังมีหน้าที่อื่นอีกมากมาย คุณครูมีเพลงหน้าที่เด็กดี มาให้เด็กๆฝึกร้องนะคะ เดี๋ยวเราไปร้องพร้อมๆกันเลยค่ะ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงานเจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คลานแปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา 10ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน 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 เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงานเจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คลานแปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา 10ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน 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 เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
กิจกรรมในวันเด็ก กิจกรรมที่จัดขึ้นในวันเด็ก นิยมจัดขึ้นในสถานที่ต่างๆ เช่น โรงเรียน ชุมชน สถานที่ราชการ หน่วยงานต่างๆ มีการมอบของขวัญ และการมอบของรางวัลให้แก่เด็กๆอีกด้วยนะคะ มีการจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ ความรู้ให้กับเด็ก เช่น ที่ฐานทัพอากาศ มีการจัดแสดงเครื่องบินที่ใช้ในการปฏิบัติการจริงด้วยนะคะ ส่วนในค่ายทหารต่างๆ ก็จะมีการจัดอุปกรณ์ยุทโธปกรณ์ต่างๆ อย่างเช่น รถถังให้เด็กๆได้มาดูมาชมกันนะคะ ส่วนในห้างสรรพสินค้าต่างๆ ก็มีการจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างความรู้ และจินตนาการให้กับเด็กๆค่ะ มีกิจกรรมเล่นเกมตอบคำถาม หรือมีการแสดงความสามารถพิเศษเพื่อให้เด็กๆ ได้กล้าคิดกล้าแสดงออกค่ะ ในส่วนของโรงเรียนเปรมประชานั้น เรามีการจัดกิจกรรมวันเด็กและวันกีฬาสีอยู่ในวันเดียวกันนะคะ เด็กๆจะได้แข่งกีฬาสี เพื่อส่งเสริมความสามารถทางด้านร่างกาย และส่งเสริมความสามัคคี ความมีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัยค่ะ หลังจากการแข่งกีฬาสีแล้วนะคะ เราก็จะมีกิจกรรมแจกของขวัญให้กับเด็กๆค่ะ โดยการจับฉลาก เด็กๆจะได้ลุ้นกันนะคะว่าจะได้ของรางวัลอะไรบ้าง จะมีรางวัลเล็ก รางวัลใหญ่ มีมากมายเลยค่ะ รับรองเด็กๆ ได้รางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านกันทุกคนแน่นอนค่ะ ความสำคัญของวันครู วันครูตรงกับวันที่ 16 เดือนมกราคมของทุกปี ครูทำหน้าที่อบรมสั่งสอนเด็กๆ ให้เป็นคนดี และให้วิชาความรู้ วันครูจึงจัดขึ้นเพื่อให้เด็กรำลึกถึงพระคุณของคุณครู และดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของวันครู คือดอกกล้วยไม้ค่ะ การปฏิบัติตนต่อคุณครู ในวันครูนี้นะคะ จัดขึ้นเพื่อให้ลูกศิษย์ได้รำลึกถึงพระคุณของคุณครู ในวันนี้นะคะเด็กๆก็จะนำดอกไม้ ธูปเทียน พวงมาลัย หรือจัดทำพานดอกไม้ มาไหว้คุณครู เพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อคุณครูค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่า ในพานไหว้ครูมีอะไรบ้าง สิ่งแรกคือดอกเข็ม มีความหมายว่า มีสติปัญญาที่เฉียบแหลม ราวกับเข็มยังไงล่ะคะเด็กๆ ดอกมะเขือ ความหมายก็คือ ความสะอาดบริสุทธิ์ ความซื่อสัตย์ ความอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ ข้าวตอก ความหมายก็คือ ความมีระเบียบวินัย รู้จักควบคุมตนเองได้ค่ะ และสุดท้ายนั่นก็คือหญ้าแพรก ความหมายก็คือ ความอดทน ความเจริญงอกงามค่ะ ในการปฏิบัติตนต่อคุณครู เด็กดีคนเก่งของคุณครู สามารถทำได้ง่ายนิดเดียวค่ะ มาดูกันนะคะว่า เด็กๆต้องทำอย่างไรกันบ้าง อันดับแรก ให้ความเคารพเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณครู มีสัมมาคารวะ พูดจาไพเราะอ่อนหวาน ตั้งใจเรียนหนังสือ ถ้าเด็กๆปฏิบัติได้ดังนี้ คุณครูก็ชื่นใจและดีใจค่ะ และมีความสุขมากแล้วค่ะ เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องวันเด็กวันครูกันไปแล้วนะคะ คุณครูคิดว่าเด็กๆคงจะได้รับความรู้และรู้จักเกี่ยวกับเรื่องวันเด็กวันครูเพิ่มมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ สุดท้ายก่อนจากกันในวันนี้ คุณครูก็ขออวยพรให้เด็กๆ ลูกศิษย์ตัวน้อยๆของคุณครูเป็นเด็กดี มีความสุข มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และที่สำคัญ เด็กๆต้องปฏิบัติตนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ และผู้ปกครองด้วยนะคะ สำหรับหน่วยวันเด็กวันครูสัปดาห์ที่ 30 ก็จบไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ